ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเข้าระบบเพื่อพิสูจน์ตัวตนนะคะในหมอพร้อมค่ะ เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็จะมีคอมพิวเตอร์ค่ะ อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น PC ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูปนะคะที่เสียบเข้ากับเครื่องคอมได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เป็นเครื่องเสียบบัตรค่ะ อันดับแรกค่ะ เราต้องติดตั้งโปรแกรมหมอพร้อม KYC ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในโปรแกรมหมอพร้อมค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะบอกให้เราเสียบบัตรประชาชนของเจ้าหน้าที่ค่ะ เราก็ใช้บัตรของเจ้าหน้าที่เสียบในเครื่องเสียบบัตรนะคะ เมื่อเสียบบัตรของเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วนะคะ เครื่องก็จะทำการอ่านบัตร แล้วจะขึ้นให้เราใส่ PIN code ค่ะ เราก็ใส่ PIN code ของเราเข้าไป แล้วก็เลือกตกลงนะคะ ต่อไปเมื่อใส่ PIN code แล้ว เขาจะบอกว่ากรุณาดึงบัตรประชาชนออกจากเครื่องอ่านบัตร เราก็ดึงบัตรของเจ้าหน้าที่ออกเลยนะคะค่ะหลังจากดึงบัตรของเจ้าหน้าที่ออกจากเครื่องอ่านบัตรแล้ว ระบบจะบอกให้เราเสียบบัตรประชาชนในเครื่องอ่านบัตรนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเสียบบัตรของบุคคลที่กำลังรับการพิสูจน์ตัวตนเข้าไปค่ะ เมื่อเครื่องได้ทำการอ่านบัตรของผู้ที่มารับการพิสูจน์ตัวตนแล้ว ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จะขึ้นเป็นรูปภาพที่ตามที่อยู่ในบัตรประชาชนเลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลเลข 13 หลัก ชื่อสกุลวันเกิดตรงนี้ค่ะ แล้วเขาจะให้เราใส่โค้ดที่อยู่หลังบัตรประชาชนลงไปในช่องนี้ค่ะ เราก็ดึงบัตรประชาชนของผู้รับการพิสูจน์ตัวตนออกจากเครื่องเลยนะคะ แล้วเราก็มาพิมพ์รหัสที่อยู่หลังบัตรประชาชนลงไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่าตรวจสอบตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะขึ้นให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ ช่องนี้เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือลงไป แล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ค่ะ คือขั้นตอนของการถ่ายภาพผู้เข้ารับการพิสูจน์ตัวตนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีกล้องในคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เราก็จะให้ผู้รับการพิสูจน์ตัวตนมาถ่ายภาพ แล้วก็จะคลิกคำว่า start ตรงนี้นะคะ เมื่อเรากด Start ในการถ่ายภาพแล้วนะคะ ระบบก็จะถ่ายเป็นแบบ auto start ให้เราเลยค่ะ เป็นรูปภาพมาหลาย ๆ ภาพแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราจะต้องเลือกภาพใดภาพหนึ่งค่ะ ที่มีความคมชัด และมีความเสมือนที่มากที่สุดนะคะค่ะ ซึ่งการสแกนใบหน้านะคะ ความเสมือนหรือว่าความเข้ากันได้ของใบหน้าที่จะสามารถสแกนได้สำเร็จ เราดูที่ตัวเลขตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า 200 ค่ะ ถ้า 200 ขึ้นไปก็คือสามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกภาพใดภาพหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่าลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนเลยค่ะ แล้วจะขึ้นหน้านี้ค่ะ ให้เราสังเกตดูตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าผลการเปรียบเทียบใบหน้าต่ำกว่า 200 เขาจะขึ้นแสดงตรงนี้ให้เห็นเลย แล้วก็แสดงว่าจะไม่สามารถที่จะลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนได้สำเร็จนะคะ ให้เราถ่ายภาพใหม่ค่ะ โดยการคลิกคำว่าเก็บภาพตรงนี้เลย และก็ถ่ายภาพใหม่ค่ะ จนกว่าจะได้ภาพที่มีผลการเปรียบเทียบใบหน้าที่มากกว่า 200 จึงจะสามารถคลิกคำว่าลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนได้นะคะ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะขึ้นหน้าเป็น QR code แบบนี้ให้ แสดงว่าทำการพิสูจน์ตัวตนได้สำเร็จแล้วนะคะ ถ้าหากว่าผู้รับบริการมีแอปพลิเคชันหมอพร้อมก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้เพื่อรับข้อมูลสุขภาพของเราได้ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเปิดดูข้อมูลสุขภาพหรือว่าผลการตรวจการรักษาในโรงพยาบาลของเราเองในแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราไปตรวจเลือดประจำปีค่ะเขาก็จะแจ้งในระบบนี้ได้สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะประการใดก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ